ใช้สิทธิ์ดีกว่านะคะ
ใช้เสียงเดี๋ยวถูกต้อง <laughs> เอานะครับสายต่อไปคงจะเป็นสายสุดท้ายแล้วนะดูเวลาแล้วนะครับก็แหมนะฮะอยากจะให้ เวลานั่งอยู่ยาวๆแต่ว่าภารกิจหน้าที่นะฮะซึ่งอาจารย์เองก็ต้องไปช่วยดูแลทาง คุณหมอเอ็มของเรา
ค่ะ
นะเรื่องจัดเพราะงานวันพรุ่งนี้เนี่ยโอ้โหเนาะ
ค่ะงานพรุ่งนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะของหมอมารุตนะคะจะทำพิธีเบิกพระเนตร
ครับผม ครับ
พ่อศิวะ
ครับผม
นะคะที่
ร้านก๋วยเตี๋ยวตังอา
ร้านก๋วยเตี๋ยวตังอานะคะ หมอดู ตังอานะคะก๋วยเตี๋ยวหมอดูนะคะอย่าลืมนะคะ
ปากซอยลาดพร้
ปากซอยลาดพร้าวค่ะเสริมหน่อย
าววังหินนะฮะซอย
ค่ะ
34นะครับก็ ไป ร่วมบุญร่วมกุศลกันตั้งแต่เช้าได้เลยนะครับแล้วก็ทานอาหารมื้อเที่ยงพร้อมกันนะครับแล้วก็ทีมงานน้องนัทโปรโมชั่นก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศงานวันนั้นวันพรุ่งนี้นะครับมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับก็ติดตามแล้วกันนะฮะรายการของเราสารพันบันเทิงที่นี่นะครับทาง TCC Movie Variety Channel นะครับ ให้อีกสายหนึ่งสุดท้ายนะฮะทาง 029337949 นะฮะ
แล้วโทรมาตอนกี่โมงก็เอาไปซื้อเลขเด็ดๆกันแล้วกัน
อ้าวเห็นไหมดูด้วยใช่ไหมอ๋อนี่อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์กำลังเคลียร์เวลาอยู่นะฮะหลังจากที่หมดคิวที่ไปเมืองนอกนะครับก็คงจะต้องอยู่ประจำประเทศไทยเสร็จสรรพแล้วเนี่ยหาโอกาสมานั่งในรายการของเราใหม่
ค่ะ ค่ะ ก็มาร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม
<laughs> ครับผม
นะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจารย์เดินทางบ่อยนะคะไปต่างประเทศบ่อยมากก็ขอเคลียร์
ครับ เรื่องคิวก่อน
เรื่องคิวนิดนึงนะคะ
อันนี้สัญญากับคุณผู้ชมไว้แล้วนะครับว่าจะสรรหาไม่ว่าจะเป็นโหราจารย์ท่านใดที่เรารู้จักนะฮะเราได้สัมผัสแล้วก็ท่าน ได้ดูเราแล้วนะฮะแล้วเราก็เชื่อมั่นนะฮะในสิ่งที่เราได้ดูนะฮะท่านได้บอกเราแล้วเราได้ปฏิบัตินะสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราและสมาชิกในครอบครัวแล้วเราก็ จึงนะฮะขออนุญาต <laughs> ขอเรียนเชิญนะฮะท่านมาให้โอกาสสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราด้วยเช่นกันนะครับได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นนะซึ่งอาจารย์เองนะครับก็หาเวลายากนะฮะกับการที่จะต้องมานั่งอยู่เป็นเพื่อนกันที่นี่นะครับทาง TCC Movie Variety Channel นะครับ ระยะทางที่จะเดินทางมาก็ไกลนะครับสายต่อไปนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
คุณเสริมศรีค่ะ
คุณเสริมศรีนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องเสริมดวงแล้วนะเสริมสีละ <laughs> วันเดือนปีเกิดสิครับ
วันเกิดวันที่ 18 กรกฎาคมค่ะ
ด่วนจีสิครับให้ถามทุกอย่างเลยเหรอปูดปาดบอกมาเลย
18 กรกฎาคม 2507
ไป แล้ววันอะไร
วันเสาร์วันเสาร์
แหมนะฮะเวลาพอทราบไหมครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น เวลานี่ไม่ทราบเกือบทุ่มหนึ่งอะค่ะ ประมาณทุ่มเกือบทุ่มหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ แล้วอยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีนะครับ แหมเวลาให้ข้าวให้ปลาลิงไม่เห็นต้องอายเลยวันเดือนปีเกิดตัวเองมันพูดช้า
ตื่นเต้น
<laughs> ครับผม อืม
ปกติเธอมาเจอคุณหมอเอ็มอะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็มาแทนคุณหมอเอ็มนะคะอาจารย์ทองมีมาแทนเนื่องจากว่าพรุ่งนี้คุณหมอเอ็มนะจะมีการเปิดตำหนักพ่อศิวะนะคะที่โชคชัย4 ร้านก๋วยเตี๋ยวตังอานะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
อาจารย์ก็เดินทางมาจากต่างประเทศเพิ่งกลับมานะคะ
อืม
หมอเอ็มก็กระลิงกิ้งกลางบอกว่าให้มาช่วยนิดนึงนะคะ
<laughs> ครับ
พอดีก็อาจารย์ช่วยงานของท่านเจ้าคุณอลงกตวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยมาบอกบุญด้วยนะคะ
จ้ะจ้ะ
ก็คือจัดสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ประจำวันเกิดยังไงก็ขอให้คุณเสริมสีเสริมราศีมงคลในปี 2551 ในปีชวดนี้ด้วยนะคะ
อืมเกิดวันเสาร์นี่จะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ลักษณะแบบไหนฮะองค์ท่าน
ก็สีม่วงค่ะ
อ
คือพระโพธิสัตว์กวนอิมประจำวันเกิดนี่คือจะตามสีวันเกิดเลยนะคะ
๋อ อ๋อครับผม
ค่ะคือวันเสาร์ก็สีม่วงวันจันทร์ก็สีเหลือง
อืม อ๋อครับ
วันอังคารก็สีชมพู
แล้ววันศุกร์ล่ะครับ
วันศุกร์ก็สีฟ้า
โอ้โหนะฮะสีฟ้าสดใส
นะคะ ค่ะ
<laughs> จอง
แต่
ต้องจองแล้ว
ต้องจองเพราะว่าอันนี้เป็นศาสตร์
<laughs> ครับผม
แขนงหนึ่งในการบูชาที่ถูกต้องตามพิธีกรรม
ครับผมเอาละฮะคุณเสริมศรีฟังเลยนะฮะสิ่งที่คุณเสริมศรีต้องการทราบกำลังจะมา
นะคะ ค่ะคุณเสริมศรีนะคะคุณเกิดวันเสาร์นะคะตัวคุณช่วงนี้นะคะจะเป็นคนค่อนข้างที่
ค่ะ
การเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่บ้านเป็นไงคะช่วงนี้เหนื่อยนะคะ
เหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อ
รู้สึกอึดอัดใช่ไหมคะ
เหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อ
เบื่อเบื่อใช่จะเกิดความเซ็งเบื่อหน่ายนะคะอารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาได้7 เดือนแล้ว นะคะ7 เดือนแล้วเนื่องจากดาวที่เข้ามาเสวยชะตาชีวิตของคุณเสริมศรีในช่วง7 เดือนนี้เป็นดาวของการเคลื่อนไหวมันไม่ใช่ดาวของการอยู่กับที่นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถือว่าในช่วงของ ปีหน้าคุณเสริมศรีมีการเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ที่อยู่อาศัยหรือมีการเดินทางไกลแน่นอนนะคะ
ค่ะ
จุดของการเดินทางไกลจะทำให้ตัวคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จตอนนี้รอฟังข่าวอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะข่าวที่รอคอยสิ่งที่คาดคิดจะเข้ามาในเดือนกุมภานะคะ
นะคะ
ค่ะกุมภาแล้วล่ะคุณจะได้ข่าวดีที่รอคอย
ที่รอ
อืม
สิ่งที่
คอยทางไกลอยู่เนี่ยนะคะ
ใช่คุณรออยู่นะคะ
<laughs> ครับ
รออยู่นานแล้วค่ะ
โอ้โห
คุณอธิษฐานจิตนะ
จ้ะ
ช่วยสร้างบุญกับวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีนะคะ
จ้ะ
ข่าวที่คุณรอคอยติดขัดอึดอัดจะได้เข้ามานะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะตัวคุณนั้นนะอาจารย์ต้องบอกนิดนึงว่าตอนเด็กๆเนี่ยไปสร้างวจีกรรมไว้เยอะ
อ๋อ
ค่ะ
ยอมรับไหมคะ เพราะดวงนี้สร้างวจีกรรมทางปากไว้เยอะนะคะตอนเด็กๆนะคะ
ค่ะหมาย ค่ะ
เป็นคนค่อนข้างอารมณ์รุนแรงดุ เขาเรียกว่าชอบสบถคำที่ร้ายๆออกมาตอนเด็กๆไม่กลัวคนด้วยเนี่ย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เวลาโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่สบถคำร้ายๆออกมาเลยนะคะพูดออกมาโป้งโป้งโป้งยิ่งกว่า
<laughs>
M16 อีก
ค่ะ
อืม
นะคะรัวออกมาอย่างเดียวเลย
แต่เดี๋ยวนี้นิ่งเยอะแล้วค่ะ
นะคะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคุณเสริมศรีจากกุมภาไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ทำอะไรจะประสบความสำเร็จที่ดีขึ้น
เกณฑ์จะมีบ้านอยู่ไหมคะอาจารย์
มีแน่นอนแต่ตัวคุณนะให้ลดในเรื่องของคำพูดอารมณ์นิดนึง
นะคะ ค่ะ
นะคะเพราะคุณสร้างวจีกรรมทางปากมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
และในช่วงนี้ต้องทำบุญยังไงบ้างอะคะ
บูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมประจำวันเกิดนะคะ
จ้ะ
จะมีคาถาบอกแล้วก็วิธีการบูชาที่ถูกต้องนะคะ
ที่วัดพระบาทน้ำพุเหรอคะ
สั่งจองที่อาจารย์ได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ในรายการสารพันบันเทิงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
หรือที่วัดพระบาทน้ำพุโดยตรงก็ได้นะคะ
อ่า
ค่ะค่ะมันอยู่ใกล้ไงคะจะได้ไปดูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อได้ได้ได้ครับ
อย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับไปดูของจริงได้เลย
องค์เท่าไหร่คะไม่ทราบ
อ๋อของจริงเดี๋ยวจะมาออกจัดโชว์ที่สารพันบันเทิงค่ะ
อ๋อจะมาโชว์ที่โต๊ะเลยเนาะ
จะมาโชว์ที่โต๊ะนะคะคุณเสริมศรี
จ้ะ
<laughs> อ่า
ค่ะ
นะคะ
ก็
อันนี้หนูไม่ได้ดูทีวีอยู่อะค่ะใช้โทรเอาแล้วก็เดินขึ้นมาพูดข้างบนกลัวมันจะแทรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้
เห็น อ๋อครับผมฮะ
อ๋อเหรอคะค่ะได้ค่ะ
วันอื่นๆวัน
อาจารย์คะแล้วจะมีเคราะห์อะไรไหมช่วงนี้
ช่วงนี้เคราะห์ที่จะเกิดขึ้นก็คงจะเกี่ยวกับในเรื่องของ การบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะเลือดตกยางออกมีดบาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่รุนแรงไม่มีนะคะ
แล้วเรื่องครอบครัวเป็นไงบ้างคะ
ครอบครัวตอนนี้ผะอืดผะอมอยู่นะคะ
ค่ะ
นะคะผะอืดผะอมอยู่
<laughs> ก็เกิดอาการ
จะเลิกไหมคะเนี่ยถึงเกณฑ์เลิกไหมคะ
นะคะ อะไรนะคะ
ถึงเกณฑ์ต้องเลิกร้างกันไหมคะ
เลิกไหมอันนี้อาจารย์ไม่ทำนายนะคะเพราะว่าผิดกฎองค์เทพนะคะแต่ขอใช้คำว่าผะอืดผะอม
ค่ะ
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องต่างคนต่างต้องกินยาหอมกันนะคะอย่ากินยาขมนะคะ
แล้วก็คือที่ว่าแก้เคล็ดแยกกันนอนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
และ
แก้เคล็ดแยกกันนอนเป็นการแก้เคล็ดแต่มันแก้แค่เคล็ดชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นนะคะการที่จะเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดคือการควบคุม
ค่ะ
ปรับตัว
อารมณ์ความรู้สึกนะคะ
ปรับตัวเข้าหากันแล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะมันเป็นสภาวะช่วงหนึ่งของดาวที่มาเสวยอายุนะคะ
กันนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะถามอีกคำหนึ่งค่ะ
ค่ะ
โอ้ยยาวแล้วครับอ้าว
คือคนที่อยากจะพบเนี่ยนะคะปีหน้าหวังว่าจะพบเขาจะได้พบไหมคะเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าหลังกุมภาผมตอบเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอาจารย์บอกแล้วคุณไปทำบุญแล้วคุณก็จะได้อย่างที่คุณต้องการโอเคนะ
โอเคค่ะ โอ้จ้า จ้า จ้าจ้า
ขอบคุณครับแหม เอานะฮะผมยังจำได้เลยอาจารย์พูดไปคุณก็แหมเดือนที่9เองนี่คุณ ทุรนทุรายหนักมา7เดือนแล้วคุณเข้าเดือนที่9 คุณก็จะโชคดีแล้ว
เหมือนคนใกล้คลอดนะคะคนใกล้คลอด
ก็นั่นน่ะสิ
ท้องมา7 เดือนแล้วเหลือ9 เดือนคลอดแน่
ครับพอแล้วครับหมดเวลาเวลาหมดนะฮะเดี๋ยวไปชมมิวสิกวิดีโอนะครับ เพราะว่ามีมิวสิกวิดีโอที่จะนำมาฝากทิ้งท้ายนะครับ
ค่ะค่ะ
ก่อนที่จากลากันแล้วก็ไป
จ้ะ
โยกซ้ายโยกขวาออกกำลังกายกันหน่อยนะครับ
ออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับผมแล้วพรุ่งนี้กลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะฮะหลัง 4 โมงเย็นแล้วกันนะครับ กับสารพันบันเทิงแต่ว่าต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่กรุณาขอบคุณมากๆครับนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
วันพรุ่งนี้อาจารย์ภัทรพรนะครับมาเหมือนเดิมนะครับจะมาถอดรหัสชื่อหรือจะดูไพ่24ก็เชิญนะครับเหมือนเดิมกับรายการของเราสารพันบันเทิงนะครับวันนี้ต้องจากลากันแล้วสวัสดีก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนวิชามาหลายโลก สาวคนใดสนใจบ่ นางเอ่ยนางมาเรียนต่ออีกก็ได้ยามได้ใส่บาตรแต่งงาน สาวได้นอหรือว่านั้น ยังบ่ผ่านการสังคมเชิญมาเรียนเด้อเอากลมพี่บ่สนเอาเลย แบ่ง ของแพงแพงนางมีไว้ถ้าเต็มใจมันคุ้มค่า เชิญมาเรียนเบื้องน้องลา หาจำได้ ไปบ่ลืมเด้น้อง คนงาม เออ จะเปิดเทอมให้สาวทุกคน มีใครเล่าสนที่มาให้สอนจะเปิดรับสาวไม่มีคู่นอนวิชาจะสอนก่อนเข้าวิวา มีไม่น่ามาให้สอนก่อนแต่งขาบ่แพงดอกลาตำลานั้นไปดี รวยวันไหนแต่งงานเพื่อเป็นแม่บ้านจะรู้หน้าที่ พอเรียนศึกษามาดี ปัญหาไม่มีก่อนเข้าแต่งงาน อาจารย์ยอมรับสอนก่อนแต่งค่าเธอไม่แพงถ้าอยากรู้วิชา จะเปิดรับสาวนักศึกษาจะสอนให้ถูกท่าคนไหนมาเรียน มาเรียนรู้นำครูวิชาใหม่สาวได้ใจกากา มาถอนบ่อาย ยามได้ใส่ บัดหามีผัวก่อนส่งตัวเข้าหอจังบ่รอเมื่อสา รู้ไว้ นั่นแหละดียิ่งเป็นสตรีให้รู้ไว้ก่อน เชื่อเธอเชื่อหน้าบางอ่อนครูจะเปิดรับสอนก่อนเข้าวิวา มาเด้อล่ะมาเรียนนอกตำลาหลักสูตรใหม่ๆอีกบ่ดนเด้อได้ใส่สาวหน่อยทุกคนเพียงเริ่มต้นทนแต่ความอายบัดเจ้าแต่งงานไป จังบ่ลืมครูสอนไว้